เอาครับผมก็ดูคลิปนี้ครับ รู้สึกว่า น่าจะ เอารถขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเรามาจากทำธุระนะครับผม เอาตู้คอนเทนเนอร์ ขึ้นหัวลากคันใหม่แล้วนะครับ ภารกิจการ ยกตัวนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นคอนเทนเนอร์บรรทุกทุเรียนนะครับผม เอาหัวลากคันใหม่มานะครับมาใส่ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เสาไฟฟ้าครับเสาแรงสูงด้วยครับผม ตอนนี้ เสาไฟปิดหมดแล้วครับผม
ไม่ใช่เลย ทันไหมพี่ตอนยกทันไหมครับ
ไม่ทันไม่ได้มา
อ๋อนี่ครับ
ไม่ทัน
ผมมีแต่รูปเฉยๆครับ
มีแต่รูปบ่ไม่ได้ถ่ายคลิปบ่
ครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ว่างครับพี่
มาไม่ทันแต่ว่ายกหัวไปแล้วเนาะ
อ๋อครับนั่นครับนั่นแหละครับ
แล้วมันขับได้ไหมพี่
ขับไม่ได้ครับเพราะไอ้พวกปั๊ม power อะไรมันแตกหมดครับ
อ๋อ คอนเทนเนอร์
คอนเจ้าคอน
ตัวนี้ตู้ใหญ่ครับตู้ใหญ่
ไกลอะ ไม่ใหญ่ก็ได้ยกก็ได้
ฝนตกหนักนะเมื่อกี้ ฝนตกหนักเนาะ <laughs> ฝนตกหนักครับ
เดี๋ยว ให้พี่เขาแอบไปไหม
เดี๋ยว รถแอบก่อนครับผม <coughs> ภารกิจ กู้ภัยก็เรียบร้อยแล้วครับผมพอดี มาไม่ทันช่วงยกนะครับ ใช้เครน2 คันนะครับตัวนี้ เอา ต่อจากคลิปแรกครับผม ตู้คอนเทนเนอร์ยังไม่เสียหายมากครับ สินค้ายังอยู่ครับสินค้ายังอยู่ เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วครับ ฝนตกหนักแล้วครับผม ตอนนี้ก็ต้อง ใช้ระบบทำความเย็น ต้องใช้เครื่องปั่นไฟครับทำความเย็น สตาร์ทเครื่องแล้ว เพราะว่าตู้นี้มันมีระบบทำความเย็นอยู่ด้วยครับ ต้องรักษาอุณหภูมิของสินค้าข้างในครับให้ คงสภาพเดิมนะครับผม ครับ มาดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ เพราะว่าโดนน้ำด้วยนะครับ พี่ระวังไฟช็อตนะ มันเปียกน้ำด้วย อ้าวทำงานแล้วครับ ทำงานยังใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้อยู่ ระบบทำความเย็นยังใช้ได้ครับ ได้หัวลาก ตัวใหม่ครับมาลาก ส่วนรถสแกนเนียเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดู คันที่ตกไปใน ข้างถนนนะครับว่าสภาพเป็นยังไงครับผม โอ้โห ไปแล้วบางโคลนนะครับ โดยมากก็ ไปบางโคลนนะครับ โอ้ รถยกครับ พ่วงแล้วครับ พร้อมลาก เข้าอู่ครับผม เสียหายในช่วงหน้านะครับ น่าจะเสียหายไม่มากนะครับผม อาจจะเป็นช่วงข้างนะครับ กระจกอะไรยังใช้ได้อยู่นะครับผม โชคดีแล้วครับ คนขับปลอดภัยนะครับผมไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ ส่วนรถก็ให้ประกันภัย คุยกับประกันเอานะครับ แท่นเครื่องปั่นไฟนี่ เอียงเลยครับผม รู้สึกว่าจะน็อตขาดด้วยนะครับตัวนี้ เอาฝนมาแล้วครับผม คงจะถ่ายให้ดูไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับช่วงท้ายนะครับ ฝนมาหนักมากครับผม ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้าติดตามรับชมนะครับผมแวะถ่ายให้ดูเล็กน้อยนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ